นิสัยดีบารมี พูลทรัพย์ พร้อมด้วยนางเอกผู้พี่ พีรยา หงษ์เงินครับสองศิลปินด้านหน้าเวทีการแสดง มอบความสุขความสลายกับแฟนผู้ชมที่เคารพรัก พบกับเป้นิสัยดีบารมี พูลทรัพย์ และพบกับนางเอกดาราผู้พี่ พีรยา หงษ์เงินครับศิลปินสังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ด ขอบคุณครับสำหรับแฟนผู้ชมที่นั่งชมนั่งเชียร์กัน ฝากด้วยครับทีมงานการแสดงของน้องซันไมค์ทองคำยุ้งข้าวเรคคอร์ด ศิลปินย่อมมีศิลปะครับกองใหญ่ด้วยดีก็มีศิลป์ครับช่วงนี้เพราะการได้รำอันสวยงามของในนิสัยดี บารมี พูลทรัพย์พร้อมด้วยนางเอกดาราผู้พี่พีรยา หงษ์เงินครับ คู่พระคู่นางและดาวทีการแสดงครับ
ณที่บ้าน หลัง ใหญ่ แสนสิวิไร สำราญ อยู่กับสีนวล น้องนั้น รักมีให้กัน แข็งแกร่ง
ที่ริมเฉลียง ระเบียงบ้านเจ้าสี นวลนั้นเป็นเจ้าของ แต่ใจ ยังมอง มนไม่
เป็นอะไรบ้าง
เพราะเกิดฝันร้าย แสง
เกิดอะไรขึ้น
ฝันเห็นองค์ มัจจุราช เขามาพิฆาตเห็นข้า มาตัดแขนขวา แขนซ้า ย หรือมี สิ่งร้ายเคลือบแฝง
เมียยา ว่าดอน ขวัญผวา ขวัญเอ่ยขวัญมา รอเมีย
นวลกลัวจังเลยจ้ะพี่
เจ้าอย่าอกสั่น ขวัญเสีย ฟังผัว ไกลเกลียใช่แกล้ง เขาว่าฝันร้าย จะกลายเป็นดี โบราณว่าพี่ ให้แรง
แม่ทัพสมทรงพยายามที่ปลอบประโลมเมียรักของตนเอง ว่าฝันร้ายมักจะกลายเป็นดี
สีนวล เจ้าอย่าคิดมากไปเลยนะ ทำใจให้สบายสีหน้าเจ้าเจอพี่ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยสิจ๊ะ
พี่สมทรงจ๋า แต่ความฝันครั้งเนี้ย มันทำให้นวลไม่สบายใจเลยจ้ะพี่ นวลฝันว่ามีองค์มัจจุราช มาตัดแขนซ้ายแขนขวา แถมยังไม่พอ ยังควักดวงใจของนวลไปด้วยจ้ะพี่
นวล ก็ดังที่พี่บอกไป โบราณเขากล่าวเอาไว้ ถ้าเกิดว่าใครฝันร้าย มันมักจะกลายเป็นดีไม่แน่นะเจ้าฝันแบบนี้เจ้าอาจจะมีลูกให้พี่อีกหนึ่งคนก็ได้
ก็ขอให้ความฝันที่นวลฝันน่ะเป็นอย่างที่พี่บอกนะจ๊ะ
อย่าคิดมากเลยถ้าเกิดว่านวลคิดมากเดี๋ยวไม่สวยนะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะทำไมวันนี้พี่สมทรงน่ะดูแต่งตัวเต็มยศขนาดนี้แหละจ๊ะจะไปไหนหรือเปล่า
อ๋อ วันนี้ครบกำหนดแล้ว ที่พี่สมทรงคนนี้จะต้องขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านผมนิมิตนวล นวลอยู่บ้านดูแลบ้านให้ดีและก็ดูแลลูกของเราให้ดี นวลนวลคือกำลังใจของพี่สมทรงคนนี้ให้พี่สมทรงนั้นก้าวเดินต่อไปในวันข้างหน้านวลและลูกคือหัวใจของพี่สมทรงนะ
จริงนะจ๊ะพี่ พี่ไปทำงานแล้วก็รีบกลับนวลกับลูกจะรออยู่ที่บ้านนะจ๊ะ
ลาพี่โบกมือลา ขวัญตาพี่ขอลาก่อนลาพี่โบกมือลาขวัญตาพี่ขอลาก่อนเสร็จจากงานพี่จะย้อนขอลาไปก่อนนะการดา ดูแลตัวเองดีๆนะอย่าคิดมากนะเดี๋ยวพี่รีบกลับมา
รีบกลับมานะพี่สมทรง นวลจะรอนะจ๊ะ
สมทรงจึงตั้งใจขึ้นเฝ้าองค์กษัตริย์พรหมนิมิต